มาเด้อพี่น้องมากินส้มบักค้อนำกัน วิธีเฮ็ดเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลา น้ำปลาร้า อย่างละหนึ่งทัพพีเนาะค่ะ พริกป่นลงเนาะค่ะ หอมแขก พริกจินดาซอย คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เอาบักค้อที่เราแกะเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ชิมเบิ่งเนาะค่ะว่าแซ่บหรือเปล่า ชามนี้แซ่บแซ่บค่ะ มาค่ะมากิน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้กามาพ้อกับ Phaka พาแซ่บเนาะค่ะ มาค่ะมากินยำบักค้อนำกัน วันนี้มีหลานชายมากินนำเนาะค่ะ
สวัสดีครับผม
มาค่ะ กินนำกัน บ้านเฮาอีหยังเกาะ
อันไหน
บ้านเฮาบ่ยำเนาะ
บ้านเรากินบักส้มมาซื้อครับ
เออ
กินบักส้ม
ลองเบิ่งค่ะ เป็นไง
แซ่บอยู่ครับ นัวดี
<laughs> นัวอีหลี หวานๆเนาะ ใส่น้ำตาลเคี่ยวค่ะ มันจะออกหวานเนาะ
ครับ
ผสมคักแล้วก็หอม หอมแดงสีซอยลดความเปรี้ยวเนาะค่ะ แซ่บ มาเด้อมากินนำกัน
ครับ
เอาเลยค่ะแซ่บอะ รู้สึกว่าแกะหน่อยแล้วได้บาดนี้ อันนี้ทางภาคอีสานมีเนาะค่ะ บ่ฮู้ว่าคนภาคกลางรู้จักบ่เนาะ
อันนี้ภาคกลางเรียกตะคร้อครับผม
ตะคร้อ
ครับ
เอาเพิ่นมีคือกันบ่
มีกันหลายคือกันนะเว้าอยู่
นึกว่ามีแต่บ้านเฮา
ครับ
<laughs> นึกว่ามีแต่ร้อยเอ็ด <laughs> อันนี้ขอบคุณบักค้อแซ่บๆจากจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ แซ่บ ในมันหน่อยมันกินง่ายเนาะค่ะ มันกลืนง่ายถ้าแม่นอยู่บ้านสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ ต้นมะค้อนี่เป็นหม่องที่ไปดูที่สุด ไปหยังหูบ่
อืม
ไปหาแมงแคง
เนี่ยกำลังไหลอยู่
แซ่บเนาะ หวานๆ บ่ค่อยเผ็ด
เผ็ดอยู่ ครับ หรือพอดีแล้ว
กลืนคือกันบ่
เออผมกลืนเนื้อ
อืม ท้องไผท้องมัน เป็นไงส้มมากบ่
อืม
อืม หวานตายี
แต่มันอยู่หน้ามันสีช่วงแก่ๆมันสิหน่วยใหญ่อะหน่วยใหญ่แล้วมันก็อันนี้ก็ หวานออกหวานๆจังหน่อย
อืม
มันก็เป็นแนวกินคือกัน
เนื้อมันสิหลายแม่นบ่
อืม
ถ้าน่ากินน่ากินแบบ ยังบ่สุกอ่ะที่ เนื้อมันแข็งๆแน่นะแซ่บ มาค่ะใครอยากกินบักส้มมาเด้อ เฮ็ดงานง่วงเหงาหาวนอนนี่หายง่วงเลยค่ะ ในมันหน่อยเนาะค่ะแต่ว่ามันกินง่ายมันกลืนง่าย เพิ่นว่ามันแข็ง เพิ่นเอามาป่นเนาะ
ครับ
บ้านเฮา
มาตำแจ่วเมื่อกี้เรามาป่น
อืม น้าบ่เคยป่นน้าขึ้นต้นมันกินทั้งต้นมันเลยค่ะ กินสดๆเลยบ่เคยเอามาเฮ็ดเป็นกับข้าว
มันบ่เผ็ดหรอมันม่วนอยู่บ่
แซ่บเป็นเด็กน้อยอะกินหยังก็แซ่บ คิดว่ามันสิกินบ่เบิดแซ่บค่ะ กินบ่เหลือ
อืมเบิดแล้ว
แล้วแต่น้ำ แซ่บคัก
อันนี้มันบ่บ่มีกลิ่นเลยนะมันอันนี้เลยมันแบบ มันบ่ฉุนขึ้นคือจั่งเรากินเปล่าๆอะแต่เรากินกับแจ่ว
อันใด
หัวหอมอะปกติเราสิกัดกินบ่ได้
อ๋อ อืมอันนี้มันกินได้เลยติ แซ่บเนาะ เดี๋ยวถ่ายคลิปกับลาท่านผู้ชมเนาะ Phaka ก็ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะที่เข้ามารับชมในช่องขอบคุณหลายๆค่ะ Phaka บ่มีหยังฝากพี่น้องเนาะค่ะก็หาแต่แนวแบบ แซ่บๆมาให้เบิ่งให้น้ำลายไหลนำเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็
กล้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ